สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการดรเอ๋รู้ ทุกคนรู้นะคะสำหรับวันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่องของการพัฒนางานของเรานะคะ หลายๆเทปเลยที่เรา ได้ฟังมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคำพูดหนึ่งหรือว่าการพัฒนาอย่างหนึ่งที่เราได้ยินกันเยอะเลยนะคะ ก็คือ R ทู อาร์ เนาะ เป็นหนึ่งชิ้นงานที่เราจะสามารถพัฒนางานของเราให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และเราเองก็สามารถมีผลงานทางวิชาการได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่หัวหน้างานทรัพยากรบุคคลได้คุยกับเรามาแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่า R ทู อาร์ คืออะไร และทำไมต้อง R ทู อาร์ นะคะ หลายๆคนเคยได้ยินไหมคะว่า R ทู อาร์ คืออะไร จริงๆตัว R ทู อาร์ นะคะ มันหมายถึงการพัฒนางานประจำ ด้วยกระบวนการวิจัยนะคะ ซึ่งพอพูดถึงวิจัยเราก็จะนึกว่าเฮ้ยถ้าวิจัยเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องได้งานวิจัยมาหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่า R ทู อาร์ เราไม่ได้หมายความถึงหนึ่งชิ้นงานวิจัยนะคะ แต่เรากำลังพูดว่าคนทำงานจะมีความสุขได้ยังไงจากการที่พัฒนางานนะคะ ฉะนั้นในการทำงาน R ทู อาร์ นะคะ เราจะพูดถึงการที่ว่าเรามีปัญหาหน้างาน แล้วเราแก้ปัญหาหน้างานด้วยการเอาระบบวิจัยเข้ามาใช้ แล้วเราก็ได้งานวิจัยมาหนึ่งชิ้น
Okay.
นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะพัฒนางานไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่เรารู้สึกว่างานเรายังพัฒนาได้อีกนะคะ ถ้าใน step แรกก็จะเป็น ซี คิว ไอ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาระเบียบวิธีวิจัยเข้ามาช่วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็น R ทู อาร์ ที่มาแก้ปัญหาหน้างานได้จริงนะคะ ฉะนั้น R ทู อาร์ เนี่ยเราจะพูดถึงความสุขของคนหน้างาน เราไม่ได้พูดถึงว่างานวิจัยได้กี่ชิ้นนะคะ แล้วพูดเป็นถึงอย่างนี้แล้ว R ทู อาร์ มันดีขนาดนี้แล้วเนี่ย R ทู อาร์ ประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย R ทู อาร์ นะคะ จะต้องเกิดจากปัญหาของคนหน้างานจริงๆ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยู่ในโรงพยาบาล เรารู้สึกว่าเอ๊ะน้องห้องยารู้สึกอุ้ยคิวรอยานานมากเลย มันเป็นปัญหาหน้างานของน้องห้องยาใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเกิดปัญหาแล้วคนที่แก้ปัญหานะคะ องค์ประกอบข้อที่สองของ R ทู อาร์ ก็คือคนที่ทำงานนั้นๆ ต้องเป็นคนหน้างานนั้นๆเองนะคะ ฉะนั้นน้องหน้างานก็จะเป็นหัวหน้าโครงการนั้น หรือว่าเป็น พี ไอ ที่เราได้ยินกันในภาษาวิจัยนั่นเองนะคะ แล้วข้อที่สามเป็นอะไรเอ่ย
Okay.
องค์ประกอบข้อที่สามของ R ทู อาร์ นะคะ ก็คือเรื่องของ การวัดผลจากสิ่งที่เราทำลงไป เมื่อเราเจอปัญหาเรามาแก้ปัญหานั้นๆ เราก็จะมีการวัดผลนะคะ เมื่อเราวัดผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือว่าในส่วนของ R ทู อาร์ ตัวนั้นเนี่ยนะคะ เราสามารถจะนำผลการวิจัยชิ้นนั้นมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ คนหน้างานเมื่อแก้ปัญหาได้ก็จะมีความสุข ลดระยะเวลาการทำงานได้ อันนี้เป็นผลเป็นผลแรกเลยนะคะ ที่เราจะได้จากงานการทำงาน R ทู อาร์ นะคะ ส่วนการที่จะเมื่อเราได้ผลงานมาแล้วหนึ่งชิ้น ผลพลอยได้ก็คือเราสามารถส่งไปที่งานทรัพยากรบุคคล เพื่อที่เราจะขอความก้าวหน้าในวิชาชีพได้ค่ะ ฉะนั้น R two R จึงเป็นอะไรที่คนหน้างานหรือคนทำงานบริการนะคะ ถ้าได้เอามาใช้ก็จะช่วยชีวิตเรามีความสุขขึ้นเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะได้รับจากการทำ R two R ก็คือความสุขของเราในการทำงานค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาคุยกันใหม่นะคะว่าแล้วเราจะทำ R two R ยังไงล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการวิจัยแล้วเราจะรู้สึกหุยเครียดมากเลยอะระเบียบวิธีวิจัยต้องมาก่อนหรือเปล่า ประชากรต้องมาก่อนไหมสถิติใช่หรือเปล่า อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่า R two R ทำยังไง เดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้าค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ ก็คงต้องลากันแค่นี้ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยสับตะไคร้ไม่ใช่นะคะ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ติดตามกันไปยาวๆนะคะสำหรับรายการดีๆมีสาระอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะลากันตรงนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ